สวัสดีค่ะ ยายบี้Channel กับสาวนิชาพาเบิงค่ะ วันนี้มาที่แท้เด้ป่าเห็ดจ้า มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้บ่ เปิดคลิปไปก่อนจักได้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ยายบอกว่าเคี้ยวหมาก เอาแม่หมานก่อนนะคะ เจอกันค่ะ บ่ค่ะนี่เพื่อนๆ เฮ้ย จีหนึ่ง เอ้ย ดอกแรกตื่นเต้น เออ เริ่มแล้ว ว้าว อ้าย ตื่นเต้น อุ้ย นึกว่าแต่สิเบิดหวังแล้ว ใจออกแล้ว <laughs> บ่เห็นจักจี เย้ มีหวังแล้วค่ะ กางไม้ออกเบิ่ง
โอ้ย
นั่นแหละ
อีแม่เอ้ย
เอาคือบ่เอา
บ่เอาแล้ว เอาไปหยังกินบ่ได้
อย่าไปซูนซั่น คันบ่เอา บ่แม่นตั้งตาตับตับแล้วติ บ่แม่นเหยียบแล้วติ นี่ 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 เล็งไว้ให้นี่
มันจั่งไงเห็น
เอ้า ก็แนมไปแนมมาก็บ่เห็น ก็เห็น ทีแรกมันก็บ่เห็นแล้ว เฮาก็ ว้าย น่ารัก เอาเบิดนั่นแหละ โอ้ย มือกล้องแนวไหน น่ารัก เอา เอาคุณยาย เจ้าว่าเจ้าเห็นบ่ เย้ ดอกใหญ่ที่สุด เท่าที่หาเห็น ว้าว นี่ เพิ่นเห็นบ่นี่ พี่น้องมันนี่ แสดงว่าเขามาฟันแล้วเขาเอาคุ้มไว้เนาะ อย่าเอา
เนาะ
เฮ้ย ปีปีปีพี่น้อง โอ้ ครั้งแรกที่เห็นเป็นหมู่ อุ้ย อยู่ในดักข้างทางแบบนี้เลยอะ ห้อยเปียกไข่เขามากินกับแม่ยายปอน เขานั่งกินอยู่นี่แหละ เที่ยก่อนนั่น ยาย เก็บทำไม จ่งไว้เฮ็ดหยังอยู่นำทางนี่ เนี่ย รถจอดปุ๊บนะคะ นี่ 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 นี่อีก อุ้ย มีอีก มีอีก
ยังเหงาอยู่เลย
เฮ้ย โอ้ โอ้ย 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 เฮ้ย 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 โอ้ย ดีใจ เฮาบ่จอดบ่ได้เด้นี่ยาย เอา ไผสิคิดว่ามันสิออกในทาง นี่รถ
มันกำลังพ่นบางหันนี้
เอา เขาฟ้อนเลย โอ้ นี่อยู่นำมือ นำมือ นำนี่
รู้กูบ่เอา
เออ บ่เอาก็อย่าเอา โอ้ย คนมาทีหลังเขาก็สิแบบ อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ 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 หานำคูทาง อันกันแทซะเป็นหยังล่ะยาย
หาไปนี่
หานำกันแทนี่แหม นี่ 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 นี่หมู่หนึ่ง นี่หมู่หนึ่ง อ้าย อ้าย หานำกันแท โอ้ย คุณผู้ชมเห็นบ่คะ โอ้ย นึกว่าแต่สิหมดหวัง อู้ นี่ กี กี ไหนนะ นี่ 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 ในปลายนิ้วข่อย นี่ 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 โอ้ย แฮปปี้ <laughs> นี่ดอกหนึ่งยาย โอ้ย คนมาทีหลังเขาบ่ได้เข้าป่องนี่เด้เนาะ เขาบ่มาแนมทางเด้เนาะ มันอยู่นำทาง ในทางเข้าป่าอยู่จังซี่ ไผสิไปฮู้เนาะ ลงมาปุ๊บเจอเลย เนี่ยนะ นี่มันเป็นคลองน้ำ เขาว่าเบิ่งในคลองดีกว่า แบบจังซี่ดีกว่า เดี๋ยวเจออีก สิถ่ายอีก เจอกันค่ะ ไป ถ่ายแล้ว
แม่เขาเอาเงินมาเก็บเมื่อวาน
โอ้ย น่ารัก เลิศ พ้อแบบนี้แน่แม่ ดอกใหญ่ๆ แน่แม่ มันก็บ่เหลือมาไว้ให้เฮาเนาะ คันมันดอกบานเนาะ คนเขาก็แนมเห็นเนาะ อันนี้คนเขาบ่ทันได้เข้ามาหม่องนี้ซื่อๆ ไอ้น้อย น่ะดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ยาย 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 เพิ่นเห็นในนั้นบ่นั่น เพิ่นเห็นในโกนนั่นบ่
เขาจะดอก
ลองเคลียร์เบิ่ง <laughs> มันจะตอดเด้อ
เอาบ่ได้เด้ มันหนีบ
เสียมเด้ <laughs> ก้นเห็ด ก้นเห็ดแล้วหนึ่ง โอ้ย มุน
โอ้ย ได้น้อยเดียว
เห็ดอีหยังจ้า คิดว่ามันกินได้ โอ้ย แต้มแล้วมันเปลี่ยนสี ใช่ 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 อันนี้ถ้ามันเปลี่ยนสี มันก็เป็นตระกูลเห็ดผึ้งเหมือนกัน เพราะว่าเงือกดูแล้วมันเป็นเห็ดผึ้ง แล้วมันเปลี่ยนสีด้วย ถ้าจะเห็ดผึ้งเหลืองเคยเห็นเขาโพสต์ถามกันในกลุ่ม เก็บเห็ดอยู่ อุ๊บ เห็นไหม เปลี่ยนสี มันถึกไหม้แล้วมันเปลี่ยนสี กินได้ หนูว่ากินได้ เพราะว่าหนูเคยเห็นสักๆ มาเบิ่งยาย นี่เห็นบ่ เผิ้งวะ
เออ เขาเก็บแซวอยู่
เออ เขาก็เห็นเขาคนโพสต์ถามในเฟซบุ๊กอยู่ ดมดิ
เป็นหยังดอกเห็ดผึ้ง ทามเขาเอิ้น
เออ เอา ทำไมนั่นอีกเหลือสองดอก
ผึ้งเหลืองนั่น
เอา เจ้าแนมเห็นมาเอาดอกเห็ดเอา เออ
เขาเก็บอยู่เสมอ
เออ เขาเคยเห็นอยู่
เขามาอยู่ข้างที่ก็บ่เห็นดอก
เอาเก็บเลยครับ ไหนให้กล้องเบิ่งดู ว้าว ฝาแฝดดิ อ้าว พี่น้อง สิริรวมฟ้าวกลับบ้านหลาย <laughs> มันบ่ได้โคตรหลายกว่าเห็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เลยมาต่อด้วยคลิปตัดขาเห็ดนะจ๊ะ กับคุณยายบี้ Channel อ่ะ คุณยายตัดขาเห็ด เฮ็ดจั่งใดสิอิ่มล่ะยาย
บ่อิ่มแล้ว ไปหาซื้อมาเติมก่อน
แกงใส่บักอึ กินฮอดขี้ดินโลด เป็นหยังมันอึด แม่นบ่คุณผู้ชม กินขี้ดินได้บ่
เอาสิ เอาบ่
เอา อันนี้มันต้องต้มโดนนี่ อันหมู่มันเปลี่ยนสีนี่ต้องต้ม 30 นาที
มื้อนี้บ่ได้ บ่ขม
บ่เมา เออ บ่ขม แต่ว่ามันต้องต้มโดน มีดกับมีดออกใหม่โดยเฉพาะเด้อคุณผู้ชม มาเก็บเห็ดเบิ่งน่ะ อย่างดี อย่างโก๋ อย่างเข้า ได้เท่านี้แหละค่ะ เอาก็หลายเติบอยู่เด้ล่ะเนาะ ใครว่ามันหน่อย <laughs> เอาซูมเบิ่งชัดๆ มันคือสิใหญ่ คือสิหลายอยู่ เออ นั่นน่ะ เออ ก็ได้หลายบ่นั่นตัวนั้น นี่ เอา นี่ได้สามดอก โอ้ย เราออกได้หลายแน่ <laughs> มันอึด
คือว่าอยากได้ดอก อันจูมันขม
มันขมกระช่างแล้ว ก็เฮาเข้าไปมันบ่ทันได้บานดอก คนเขาเอาให้จาก คนเขาไปค่อยถ่าเอา เนาะ ล้างดีบ่ โอ้ ปาดออกหลายๆ โอ้ ปาดออกน้อยๆ กินฮอดขี้ดินมันโลด มันอึด อันนี้เห็ดยูคา
อันนี้มันบ่แม่นเด้
แม่น นี่เห็ดยูคา
เห็ดยูคา
เอาก็ยูคานั่นตั๊ว บ่แม่น <laughs> บ่แม่นเห็ดขมกับเห็ดยูคา ไอ้สองอันนั่นแหละเห็ดยูคา แห้งหลาย หมุนออกมาแตก ขี้ดินก็แห้ง ว่าสิซื้อกะต่าใหม่ เห็ดยังบ่ทันได้เจิม ว่าสิเอากะต่าแล้ว ให้แกไปให้ได้เห็ดก่อน ค่อยจั่งสิพาซื้อตา
ก็ซื้อมาตื่มเลยก็
<laughs> ซื้อขายขาย ให้มันมีคนขายก่อนไหม
ถามน้าหวานเบิ่ง
บ่ ขนาดเขาไปหาเห็ดยูคา
แสดงว่าต้มใส่ตู้เย็นไว้ รอหมู่
เอามาปาดใกล้ๆ ให้กล้องเบิ่งนำแหน่ เออ เล็ม มันอึดหลาย ต้องปาดแบบย้อมๆ <laughs> เอาตีนมาปาดบ้านพร้อมเด้อคุณผู้ชม มันเป็นจั่งใดเฮาเข้าไป คนหลายเนาะ คนหลายบ่ยายเว้าเบิ่ง
รถว่าซั่นลืม
บืนขี้ตมเด้ รถ โอ้ย กลับมาฮอดได้ล้างรถเลย กำลังล้างรถแล้ว เขายังมาตัดขาเห็ด บืน โอ้ย บืนขี้ตมแบบ
โอ้ย ขี้ตมแบบ
ปานนั้นคนก็ไป
อย่างโศกโซนเลย
คนก็นำไป คนก็นำไปเป็นฮอยเป็นทาง ทางขี้ตม
รถน้อยก็เอาไป เอาขึ้น เอามาบ่ได้เลย
คันย่างมันก็บ่ได้เนาะ มันไกลเนาะ มันก็มีขี้ตมเป็นด่านเป็นอุปสรรคอยู่ ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้ว น่ารักปานนี้ <laughs> อยากได้ดอกบานก็จักสิจั่งใดแล้ว มันบ่มี
เฮาออกมาคนยังเข้าไป
แม่น คนสวนกันออกมาลืม ลืม เพราะคนอยากเก็บเห็ดนั่นน่ะ สัญชาตญาณคนอีสานมักเก็บเห็ด มักหาอยู่หากินแหมพี่น้อง เฮาก็มักของจั่งซี้บ้านๆ เห็ดมันฝนน้อยเนาะ มันเห็ดก็บ่พอคนแล้ว แต่ว่าคนนี่ โอ้ย ลืม ลืม ลืมเข้าไป ขนาดเฮาว่าเฮาไปแต่เช้าเด้ ขนาดคนก็นำมาว่าซั่น นี่แหละ ไปแต่เช้าได้เท่านี้แหละ ส่ำนี้ก็แกงได้อยู่เด้ละถ้วยหนึ่ง ใครว่าหยัง
บ่แกง
บ่แกงสิเฮ็ดหยัง
ก้อย
อันลวกใส่ตู้ไว้กินตำบักหุ่งก็พอแล้ว คือมันสิขมโพด ก้อยแบบนี้มันก็ขมโพด
ขมคือเก่า
เอาลวกซื่อๆ นี่แหละไว้ ยังบ่ทันได้กินดอก เนาะ กับข้าวก็บ่อึด คุณผู้ชมขา ถ้าอยากไปเก็บ อยากไปม่วน มันม่วนแหม มันม่วน เขาว่าเห็ดออกนี่ตึงตัง อยากไปเก็บ บ่เห็นบ่เห็น
แน่ไหนสิลูกเด็กถอไปเก็บเห็ด
<laughs> มื้อนี้เขาปีบเห็นบ่เห็นต้นคลิปบ่หนูปีบว่าซั่นนี่โอ้ยคันมันพ้อดอกบานเด้เนาะแต่ว่ามันก็จงให้บานบ่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าหยังเพราะว่าคนมาทีหลังเขาก็เอาคือเก่าเห็ดมันน้อยกว่าคน คนมาทีหลังลืมล่ำลืมล่ำบึดบืนดุดขี้ตมไปปานใดเขาก็ไปขอแต่ว่าเห็ดมันอยู่หม้องไหนเขาไปเบิดเนาะ
เขาว่ามึงไหนก็ไปเบิดกล้วยน้ำเขาเบิด
<laughs>
แม่เมื่อยเหยียบตาย
ห่อข้าวไปกินยาเช้าไปออกแต่เช้าเนาะตี 5เนาะไปแกล้งเอ้าแบตสิหมดแล้วปิดคลิปสวัสดีค่ะ